เคยหรือเปล่าที่ความตายได้พรากสัตว์เลี้ยงที่คุณรักที่สุดไปจากคุณยังจำได้หรือไม่ว่าคุณนั้นเสียใจมากแค่ไหนและคุณก็คิดถึงมันมากแค่ไหนแต่ถ้าเรามองในมุมกลับกันถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงนั้นได้สูญเสียเจ้านายที่รักที่สุดไปมันก็คงจะเสียใจและก็คิดถึงเจ้านายของมันมากเหมือนกันสวัสดีครับพบกับผม Spoiler Alert และวันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าของหมาตัวหนึ่งที่มันได้ไปรอเจ้านายของมันที่เดิมทุกวันหลังจากที่เจ้านายของมันนั้นกลับมาจากที่ทำงานขอย้ำว่าทุกๆวันที่เดิมและเวลาเดิมและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นก็สามารถเข้าไปรับฟังได้ใน Hachi A Dog's Tale Hachi หัวใจพูดได้คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาสปอยหนังและถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคลิปที่มีเนื้อหาสปอยหนังหรือว่าอยากจะไปหาตัวหนังมาดูเองก่อนผมก็แนะนำให้พับคลิปนี้เก็บไปก่อนและค่อยกลับมาเปิดดูในวันหลังก็ได้นะครับและก่อนที่จะเข้าไปรับฟังก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน7ไลค์กด subscribe และกดแชร์และอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปโดยตัวหนังก็ได้เริ่มเรื่องมาด้วยการที่พระในประเทศญี่ปุ่นคนหนึ่งได้ส่งเจ้าหมาน้อยตัวหนึ่งไปที่ไหนสักที่และในตอนที่เจ้าหมาน้อยตัวนี้นั้นได้เดินทางข้ามประเทศมาจนมาถึงสถานีรถไฟปลายทางคนที่เอามันมาก็ดันทำกรงของเจ้าหมาตัวนี้ตกและก็ดูเหมือนว่าคนที่พาเจ้าหมาน้อยตัวนี้มานั้นก็ไม่ได้สังเกตถึงเรื่องนี้เลยและนั่นก็ทำให้เจ้าหมาตัวนั้นหลุดออกมาจากกรงและก็เดินไปเดินมาอยู่ในสถานีรถไฟแห่งนั้นแต่ว่าไม่นานหลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่กำลังคุยโทรศัพท์กับภรรยาของเขาอยู่ด้วยความบังเอิญเขาก็เดินมาเจอกับหมาน้อยตัวนี้เข้าชายคนนั้นได้พยายามเอาเจ้าหมาน้อยไปฝากไปกับเจ้าหน้าที่ที่สถานีรถไฟคนหนึ่งเพื่อให้เจ้าของที่กำลังตามหานั้นกลับมาเอาไปแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้ปฏิเสธที่จะรับมันไว้เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะขังเจ้าหมาน้อยตัวนี้ไว้ในห้องทำงานของเขาทั้งคืนและก็ได้แนะนำให้ชายคนนั้นเอาเจ้าหมาตัวนี้กลับไปดูแลที่บ้านก่อนแล้วค่อยไปประกาศตามหาเจ้าของในวันหลังโดยที่ชายคนนั้นเนี่ยก็ต้องยอมเอามันกลับไปเลี้ยงดูที่บ้านก่อนชายคนที่รับดูแลน้องหมาคนนี้มีชื่อว่าพาร์เกอร์และผมขอเรียกคุณพาร์เกอร์ว่าพระเอกเลยก็แล้วกันนะครับตัวหนังแสดงให้เห็นว่าภรรยาของเขานั้นไม่ชอบที่จะเลี้ยงหมาเอาไว้เลยก็เพราะว่าตอนที่พระเอกนั้นได้เอาเจ้าหมาตัวนี้กลับไปที่บ้านเขาก็ได้เอาน้องหมาไปซ่อนไว้ในห้องห้องหนึ่งก่อนที่จะขึ้นเตียงไปนอนกับภรรยาแต่ว่าเจ้าฮาชิเนี่ยก็ได้เดินเล่นซนออกมาจากห้องและก็ได้ขึ้นบันไดไปในห้องของพระเอกหนำซ้ำยังได้ไปเลียที่นิ้วเท้าของภรรยาของพระเอกที่กำลังนอนอยู่กับพระเอกอีกด้วยทำให้เธอนั้นตกใจมากๆพระเอกพยายามบอกให้เธอนั้นใจเย็นแล้วก็ได้เล่าให้เธอฟังว่าเขาแค่เจอเจ้าหมาตัวนี้ที่สถานีรถไฟเท่านั้นและจะนำไปแจ้งที่เทศบาลในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะตามหาเจ้าของมันต่อไปและก็เหมือนว่าพระเอกนั้นจะไปสัญญาอะไรกับภรรยาของเขาไว้นั่นก็คือพวกเขาจะไม่ยอมเลี้ยงหมาในบ้านหลังนี้อีกทำให้คืนนั้นพระเอกต้องเอาเจ้าฮาชิน้อยไปไว้ที่บ้านหมาก็เหมือนว่าพระเอกจะเคยเลี้ยงหมามาก่อนแล้วนะครับเพราะว่าในบ้านหมาของพระเอกก็ยังมีของเล่นหมาแล้วก็มีที่นอนของหมาเอาไว้อยู่แล้วด้วยและก่อนที่พระเอกจะกลับเข้าบ้านไปเขาก็ได้เอาน้ำและอาหารมาไว้ให้กับเจ้าหมาน้อยตัวนี้ด้วยเช้าวันต่อมาลูกสาวของพระเอกก็ได้ไปเจอเจ้าหมาน้อยตัวนี้เข้าและรู้สึกว่าเธอจะชอบมันมากๆแต่ว่าไม่ว่าพระเอกและลูกสาวอยากจะเลี้ยงมันไว้ยังไงภรรยาของพระเอกก็ไม่เคยอนุญาตและก็ยืนยันว่าจะส่งเจ้าหมาน้อยตัวนี้กลับไปหาเจ้าของให้ได้ซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกได้พาเจ้าหมาน้อยนี้ไปที่เทศบาลเพื่อฝากให้เทศบาลนั้นตามหาเจ้าของให้แต่ว่าทางเทศบาลก็ให้คำตอบกับพระเอกว่าพวกเขา สามารถรับเลี้ยงเจ้าหมาตัวนี้ได้เพียงแค่2อาทิตย์เท่านั้นหลังจากที่พระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาเจ้าของคนอื่นโดยหลังจากที่พระเอกได้ไปที่เทศบาลเนี่ยเขาก็ได้พาเจ้าหมาน้อยตัวนี้ไปที่ร้านหนังสือแห่งหนึ่งเพื่อที่จะขอติดป้ายประกาศแล้วก็เผื่อว่าเจ้าของร้านหนังสือแห่งนี้จะสนใจที่จะเลี้ยงมันแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าเธอนั้นเลี้ยงแมวอยู่แล้วและเจ้าแมวตัวนี้ก็ดุมากๆด้วยพระเอกก็ได้ไปติดป้ายประกาศตามหาเจ้าของแถวๆนั้นก่อนที่จะกลับไปที่สถานีรถไฟเพื่อเช็คดูว่ามีคนมาตามหาเจ้าหมาน้อยตัวนี้หรือเปล่าแต่ก็ได้ความมาว่าไม่เคยมีใครมาตามหาเจ้าหมาตัวนี้เลยและวันนั้นทั้งวันเขาก็ได้เอาเจ้าหมาตัวนี้ไปในทุกๆที่ด้วยซึ่งก็เหมือนว่าพระเอกนั้นจะเป็นศาสตราจารย์ด้านดนตรีสอนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งด้วยในวันนั้นเองพระเอกก็ได้พาเจ้าหมาน้อยตัวนี้ไปหาเพื่อนของเขาที่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ยังขอความช่วยเหลือเพื่อนคนนั้นให้อ่านแผ่นกระดาษเล็กๆที่ยังเหลืออยู่ในกรงของหมาให้หน่อยซึ่งพระเอกก็ไม่ได้อะไรเลยจากกระดาษแผ่นนั้นแต่ว่าเพื่อนของพระเอกคนนั้นเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นป้ายบนปลอกคอของเจ้าหมาน้อยซึ่งบนป้ายนั้นก็เป็นเลข8ในภาษาญี่ปุ่นและเลข8ในภาษาญี่ปุ่นก็อ่านว่าฮาชิและนั่นก็เป็นชื่อที่พระเอกตัดสินใจที่จะใช้เรียกเจ้าหมาน้อยตัวนี้หลังจากที่พระเอกกลับมาที่บ้านภรรยาของเขาก็รู้สึกไม่พอใจที่เจ้าหมาตัวเล็กยังกลับบ้านมาด้วยในช่วงที่พวกเขากำลังถกเถียงกันอยู่เจ้าฮาชิก็ได้ไปทำของในบ้านพังมันเหมือนจะเป็นโมเดลที่ภรรยาของพระเอกนั้นทำไว้แล้วก็ใช้เวลาหลายเดือนซะด้วยซึ่งเมื่อภรรยาของพระเอกเห็นแบบนั้นเนี่ยเธอก็ได้ไล่ให้พระเอกเอาเจ้าฮาชิออกไปจากนอกบ้านในทันทีและคืนนั้นทั้งคืนเจ้าฮาชิก็จำเป็นจะต้องกลับไปนอนที่บ้านหมาเหมือนเดิมแต่ก็เหมือนว่าภายในคืนนั้นเนี่ยจะมีพายุลมแรงทำให้พระเอกนั้นออกไปรับเจ้าฮาชิมาอยู่ด้วยในบ้านในคืนนั้นพระเอกก็ได้อุ้มเจ้าฮาชิไว้และก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าฮาชิว่ามันเป็นพันธุ์อะไรมาจากไหนเป็นมิตรไหมและหลังจากนั้นเขาก็ได้พาเจ้าฮาชิไปนอนแต่เหมือนว่าเจ้าฮาชิเนี่ยก็ไม่ยอมนอนแล้วก็ยังจะเห่าตอนที่พระเอกจะกลับห้องอีกพระเอกก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดทีวีเพื่อให้เสียงทีวีนั้นกลบเสียงของเจ้าฮาชิไว้แต่ว่ารายการทีวีที่เขาเปิดนั้นก็ดันเป็นรายการเบสบอลพอดีทำให้พระเอกนั้นกลับมานั่งที่โซฟาเพื่อที่จะดูเบสบอลต่อแล้วก็ยังได้เอาเจ้าฮาชิมานั่งกินป๊อปคอร์นด้วยกันอีกด้วยพระเอกที่นั่งดูรายการเบสบอลอยู่ก็ได้เผลอหลับไปเมื่อภรรยาของพระเอกได้ยินเสียงทีวีเธอก็ได้ลงมาดูแล้วก็พบว่าพระเอกนั้นกำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่พร้อมกับมีเจ้าฮาชิที่นั่งอยู่บนตักของพระเอกแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเธอก็แค่มาปลุกให้พระเอกขึ้นไปพักผ่อนส่วนเจ้าฮาชินั้นก็ให้มันนอนอยู่ในห้องนั้นแหละในเช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้ฝึกให้เจ้าฮาชินั้นไปคาบลูกบอลแต่เหมือนว่าเจ้าฮาชิน้อยจะยังไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่พระเอกเนี่ยถึงขั้นคาบให้ดูเลยนะครับในตอนนั้นภรรยาและลูกสาวของพระเอกก็ได้แอบมองดูพระเอกเล่นกับหมาอยู่จนลูกสาวของพระเอกก็ทนไม่ไหวออกไปเล่นกับเจ้าฮาชิด้วยแต่ว่าในตอนที่พระเอกและลูกสาวของเขานั้นกำลังเล่นอยู่กับเจ้าฮาชิอยู่ข้างนอกก็ได้มีคนโทรมาหาภรรยาของพระเอกว่าขอรับเลี้ยงเจ้าหมาน้อยตามป้ายประกาศที่พระเอกเอาไปติดไว้ในแถวๆนั้นในตอนแรกภรรยาของพระเอกก็เหมือนว่าจะขอเบอร์ติดต่อไว้เพื่อให้พระเอกติดต่อไปแล้วก็ส่งหมาน้อยไปให้คนนี้เลี้ยงแต่ว่าเมื่อเธอเห็นว่าพระเอกนั้นชอบเจ้าฮาชิมากๆในที่สุดเธอก็ได้บอกกับคนในสายไปว่าเจ้าหมาตัวนี้นั้นมีคนรับเลี้ยงเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกผ่านไปนานจนเจ้าฮาชินั้นโตขึ้นเยอะแล้วและทุกอย่างก็เหมือนเดิมพระเอกนั้นจำเป็นจะต้องไปทำงานทุกๆวันและต้องให้เจ้าฮาชินั้นรออยู่ที่บ้านแต่ว่าเจ้าฮาชิเนี่ยก็ไม่ยอมอยากจะไปกับพระเอกด้วยเจ้าฮาชิก็เลยได้พยายามขุดดินเพื่อให้ตัวเองรอดออกจากรั้วได้แต่ก็วิ่งตามพระเอกไปที่สถานีรถไฟ โดยในตอนที่เจ้าฮาชิเนี่ยวิ่งไปถึงสถานีรถไฟพระเอกก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนรถไฟแล้วแต่เมื่อเขามองเห็นเจ้าฮาชิที่กำลังตามหาเขาอยู่เขาก็เลยรีบเดินลงจากรถไฟทันทีเพื่อลงไปบอกให้เจ้าฮาชิกลับบ้านแต่ก็พยายามกันอยู่นานเจ้าฮาชินั้นไม่ยอมกลับไปไหนสักทีแต่พยายามเดินตามพระเอกอยู่ตลอดพระเอกเลยก็ต้องพามันกลับไปบ้านเองโดยยอมที่จะไม่ขึ้นรถไฟเพื่อไปทำงานและหลังจากที่พระเอกกลับมาถึงที่บ้านแล้วเขาก็ได้กลับมาปิดรูที่เจ้าฮาชินั้นขุดไว้ซึ่งเมื่อภรรยาของเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยมาอาสาที่จะถมรูนั้นให้เองและก็ให้พระเอกกลับไปทำงานโดยวันนั้นทั้งวันภรรยาของเขาก็อาสาที่จะดูแลเจ้าฮาชิเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นพระเอกที่สอนที่มหาลัยเสร็จก็ได้ขึ้นรถไฟเพื่อกลับบ้านเจ้าฮาชิที่นอนรออยู่ที่บ้านและทนที่จะเจอพระเอกไม่ไหวก็เลยวิ่งกระโดดออกจากรั้วและวิ่งไปหาพระเอกที่สถานีรถไฟเพื่อไปรอพระเอกที่นั่นและเมื่อพระเอกเดินออกมาจากสถานีรถไฟแล้วเจ้าฮาชิก็ได้รีบวิ่งไปหาพระเอกในทันทีซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้พระเอกนั้นประหลาดใจมากเพราะว่าเมื่อพระเอกได้เข้าไปถามคนขายไส้กรอกร้านประจำของเขาก็พบว่าเจ้าฮาชินั้นมารอพระเอกอยู่เพียงแค่2นาทีเท่านั้นและภรรยาของพระเอกก็ไม่ได้มาด้วยนั่นหมายความว่าเจ้าฮาชินั้นมาเพียงลำพังในวันเดียวกันนั้นลูกสาวของพระเอกก็ได้พาแฟนหนุ่มเข้ามาพบพ่อกับแม่และทั้งหมดก็เหมือนว่าจะเข้ากันได้ดีในเวลาว่างทั้ง4คนก็เลยได้ไปเล่นเกมด้วยกันอยู่ที่หลังสวนแฟนหนุ่มของลูกสาวของพระเอกก็พยายามที่จะโยนบอลเพื่อให้เจ้าฮาชินั้นไปเก็บแต่ว่าเจ้าฮาชินั้นก็ไม่ยอมไปเก็บพระเอกอธิบายกับเขาว่าฮาชินั้นไม่ยอมทำอะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่าพระเอกนั้นก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจและเมื่อมีโอกาสได้ไปประดาบกับเพื่อนคนญี่ปุ่นของเขาเขาก็เลยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าฮาชินั้นเคยไปรอพระเอกที่สถานีรถไฟและก็ยังได้ถามเพื่อนของเขาอีกว่าทำไมเจ้าฮาชินั้นไม่ยอมคาบบอลเหมือนหมาพันธุ์อื่นๆเพื่อนของเขาอธิบายว่าหมาพันธุ์นี้นั้นจะไม่คาบบอลเพื่อเอาใจคนแต่มันจะทำในโอกาสที่พิเศษจริงๆเท่านั้นส่วนเรื่องที่ว่าทำไมเจ้าฮาชินั้นไปรอที่สถานีรถไฟได้ก็คงเป็นเพราะสายใยพิเศษที่มันมีต่อพระเอกนั่นเองวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปทำงานเหมือนเดิมส่วนเจ้าฮาชิก็จะออกไปกับพระเอกด้วยในตอนแรกพระเอกนั้นก็ไม่ยอมให้มันออกไปด้วยแต่ว่าด้วยสายตาที่อ้อนวอนของเจ้าฮาชิในที่สุดพระเอกก็เลยได้พามันออกไปด้วยแต่ไปถึงแค่สถานีรถไฟเท่านั้นเมื่อไปถึงสถานีรถไฟแล้วพระเอกก็ได้บอกให้มันกลับบ้านเองซึ่งมันก็ยอมทำตามที่พระเอกบอกและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เจ้าฮาชิมาส่งพระเอกที่สถานีรถไฟท่ามกลางสายตาที่เอ็นดูของผู้คนหลายๆคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นเมื่อถึงเวลาเย็นเจ้าฮาชิก็ได้มานั่งรอพระเอกที่หน้าสถานีเหมือนเดิมซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรอคอยที่เจ้าฮาชิเริ่มทำไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนกี่วันกี่เดือนหรือว่ากี่ปีเจ้าฮาชิก็ทำแบบเดิมอยู่เสมอๆซึ่งก็คือการที่ไปรอพระเอกอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟเวลาก็ล่วงไปนานนานมากนานจนถึงงานแต่งงานของลูกสาวของพระเอกโดยในงานนั้นเจ้าฮาชิก็ได้อยู่ร่วมงานด้วยทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมไปเรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งที่เจ้าฮาชินั้นไม่ได้มารอพระเอกอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟเหมือนเดิมหลังจากที่พระเอกกลับมาจากที่ทำงานเขาก็รู้สึกแปลกใจที่ทำไมวันนี้เจ้าฮาชินั้นไม่ได้มารอเขาเหมือนเดิมพระเอกนั้นได้ไปหาภรรยาของเขาที่ทำงานและก็ได้ถามว่าเจ้าฮาชินั้นหายไปไหนภรรยาของเขาบอกกับเขาว่าเจ้าฮาชินั้นไม่ได้อยู่บ้านตั้งแต่เช้าแล้วพระเอกก็เลยรีบกลับไปที่บ้านเพื่อไปตามหาเจ้าฮาชิแต่ว่าตามหาที่บ้านแล้วก็ไม่เจอเขาเดินตามหาเจ้าฮาชิไปทั่วจนไปเจอเข้ากับเจ้าฮาชิที่กำลังเห่าอะไรสักอย่างอยู่ในโกดังซึ่งเมื่อพระเอกไปดูก็พบว่าสิ่งที่เจ้าฮาชินั้นกำลังเห่าอยู่นั้นก็คือเจ้าสกังนั่นเองและก็เหมือนว่าทั้งเจ้าฮาชิหรือว่าพระเอกเองเนี่ยก็ไม่ชอบเจ้าสกังเลยนะครับพระเอกก็ได้พยายามไล่เจ้าสกังไป แต่มันก็ไม่ยอมไปจนในที่สุดพระเอกก็เลยได้เอากล่องไปครอบเจ้าสกังไว้และก็ให้เจ้าฮาชินั้นวิ่งออกมาแต่ว่าเจ้าฮาชินั้นดันกระโดดใส่พระเอกและทั้งสองก็ล้มลงซึ่งเมื่อพระเอกล้มลงก็ทำให้พระเอกนั้นเสียหลักและก็ทำให้เจ้าสกังนั้นหลุดออกมาจากกล่องได้และเจ้าสกังตัวนี้ก็ยังได้ฉี่ใส่ทั้งฮาชิฉี่ใส่ทั้งพระเอกอีกด้วยหลังจากนั้นพระเอกก็เลยได้พาเจ้าฮาชิกลับบ้านแล้วก็ไปอาบน้ำล้างตัวเวลาก็ล่วงเลยไปอีกนานมีวันหนึ่งลูกสาวของพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านและก็ได้บอกข่าวดีกับทุกคนว่าตัวเธอเองนั้นตั้งท้องกับแฟนหนุ่มแล้วและคุณพ่อและคุณแม่ก็กำลังจะได้กลายเป็นคุณตาและคุณยายอีกด้วยหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันพระเอกก็ได้คิดแผนเซอร์ไพรส์ภรรยาของเขาไว้โดยพระเอกนั้นได้แกล้งถอดเสื้อผ้าวางไว้ไม่เป็นที่และเมื่อภรรยาของเขากลับมาที่บ้านเธอก็ตกใจมากๆและก็ได้รีบขึ้นไปหาพระเอกซึ่งเมื่อภรรยาของพระเอกเข้าไปหาพระเอกในห้องน้ำก็พบว่าพระเอกนั้นแอบรอเซอร์ไพรส์เธออยู่ข้างหลังเพราะว่าพระเอกนั้นอยากที่จะขอบคุณภรรยาของเขาที่ยอมให้เขาดูแลฮาชิไว้โดยคืนนั้นทั้งคืนทั้งสองคนก็ได้ใช้เวลาด้วยกันส่วนเจ้าฮาชินั้นก็ได้แต่นั่งรออยู่ในบ้านหมาและก็ได้ยินเสียงที่พระเอกคุยกันกับภรรยาของเขาอย่างสนุกสนานในเช้าวันต่อมาพระเอกที่กำลังจะไปทำงานก็ได้ชวนให้เจ้าฮาชิไปด้วยเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้นั้นเจ้าฮาชินั้นกลับไม่ยอมไปกับเขาด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าฮาชินั้นงอนที่พระเอกนั้นไปอยู่กับภรรยาของเขาทั้งคืนโดยเจ้าฮาชิเนี่ยก็ไม่ได้ตามพระเอกไปตั้งแต่ตอนแรกแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ได้กลับเข้าไปในบ้านหมาแล้วก็ไปคาบเอาลูกบอลแล้วก็วิ่งตามพระเอกไปซึ่งก่อนที่พระเอกจะขึ้นสถานีรถไฟไปเขาก็ได้หันกลับมาเจอฮาชิที่กำลังวิ่งตามเขามาและที่สำคัญมันยังคาบลูกบอลมาด้วยซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เจ้าฮาชินั้นอยากจะเล่นขว้างบอลกับพระเอกมันไปคาบบอลกลับมาหาพระเอกถึง2ครั้งทั้งที่มันไม่เคยทำมาก่อนอีกทั้งเจ้าฮาชิยังไม่ยอมคาบบอลกลับบ้านอีกและได้เอาบอลนั้นไว้กับพระเอกและพระเอกก็ได้เอาบอลลูกนั้นติดตัวไปทำงานด้วยพระเอกนั้นได้ไปสอนนักศึกษาตามปกติซึ่งในระหว่างที่เขากำลังสอนอยู่นั้นพระเอกก็ได้มีอาการป่วยขึ้นมากระทันหันทำให้นักเรียนทุกคนนั้นตกใจมากๆเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นซึ่งก็เป็นเวลาที่พระเอกควรจะเลิกงานแล้วก็กลับมาและก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟแต่ว่าในวันนั้นพระเอกนั้นก็ไม่ได้กลับมาอย่างที่เขาเคยกลับมาแต่ว่าเจ้าฮาชิก็ยังได้มารอพระเอกอยู่ที่เดิมรอพระเอกอยู่นานไม่ยอมกลับบ้านจนเวลาผ่านไปจนถึงดึกดื่นโดยคืนนั้นลูกเขยของพระเอกก็ได้เป็นคนไปรับฮาชิกลับมาที่บ้านและในคืนนั้นเองเจ้าฮาชิที่อยู่ในบ้านหมาก็ได้แต่นั่งฟังเสียงร้องไห้ของคนในบ้านเพราะว่าข่าวร้ายก็คือทั้งหมดได้เสียผู้นำครอบครัวไปแล้วซึ่งก็หมายความว่าพระเอกนั้นก็ได้ตายไปแล้วในงานศพของพระเอกนั้นเจ้าฮาชิไม่ได้ไปร่วมด้วยแต่ว่ารออยู่ที่บ้านหลังจากนั้นทุกวันเจ้าฮาชิก็ยังไปรอพระเอกที่สถานีรถไฟทุกวันเหมือนเดิมรอจนดึกดื่นเหมือนเดิมทุกวันรอแม้ว่าจะไม่มีใครกลับมาหาอีกแล้วไม่นานหลังจากที่พระเอกตายไปภรรยาของเขาก็ได้ย้ายบ้านและฮาชิก็ถูกรับเลี้ยงโดยลูกสาวของพระเอกระหว่างทางที่เจ้าฮาชิถูกพาไปที่บ้านใหม่มันก็ได้นั่งอยู่ที่ท้ายรถและก็ได้จำเส้นทางไว้ทั้งหมดเจ้าฮาชิอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้ไม่นานนักมันก็ได้ฉวยโอกาสวิ่งออกจากประตูไปตอนที่มีคนเข้ามาในบ้านและก็ได้วิ่งกลับไปตามทางวิ่งไปตามรางรถไฟวิ่งไปเรื่อยๆและคืนนั้นมันก็ได้ไปหลับอยู่ใต้รถไฟเก่าๆซึ่งเมื่อถึงตอนเช้าของอีกวันมันก็ได้กลับไปที่บ้านแห่งเดิมของมันกลับไปที่ทางเดิมที่เคยเดินไปกับเจ้าของของมันแต่มันกลับพบว่า บ้านเดิมของมันนั้นไม่มีเจ้าของเดิมของมันอีกต่อไปแล้วเพราะว่าบ้านหลังนั้นก็ถูกขายไปแล้วและก็ยังได้มีเจ้าของใหม่ย้ายเข้ามาแล้วเรียบร้อยในที่สุดเจ้าฮาชิก็ได้วิ่งกลับไปที่หน้าสถานีเหมือนเดิมไปรอพระเอกเจ้านายของมันที่เดิมในเวลาเดิมเพื่อหวังว่าจะได้เจอกับเจ้านายของมันอีกครั้งคนขายไส้กรอกร้านประจำของพระเอกก็ได้เอาอาหารมาเลี้ยงเจ้าฮาชิไว้และก็ไม่นานหลังจากนั้นลูกสาวของพระเอกและแฟนหนุ่มก็ได้มารับมันกลับบ้านไปเจ้าฮาชิอยู่ที่บ้านใหม่อย่างเหงาหงอยมันมองออกไปที่นอกรั้วและหวังว่ามันจะได้ไปรอพระเอกที่เดิมเมื่อลูกสาวของพระเอกเห็นแบบนั้นเธอก็รู้ได้ทันทีว่าฮาชินั้นไม่เคยอยากจะอยู่ที่นี่เลยและก็ยังอยากที่จะไปรอพระเอกอยู่ที่เดิมทุกวันในที่สุดเธอก็เลยยอมเปิดรั้วและก็ให้เจ้าฮาชินั้นออกไปโดยที่เธอนั้นก็ได้ยอมให้เจ้าฮาชินั้นออกไปรอพระเอกที่เดิมทำตามที่ใจมันอยากจะทำและก็ได้บอกลากับเจ้าฮาชิเพราะเธอรู้ว่าฮาชินั้นจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วฮาชินั้นก็ได้เลียไปที่มือของเธอมองหน้าเธอก่อนที่จะวิ่งออกไปด้วยความเร็วเพื่อกลับไปรอเจ้านายของมันที่เดิมที่มันเคยรอและเจ้าฮาชิก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สถานีรถไฟเลยโดยมีคนขายไส้กรอกและเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟเป็นคนดูแลเจ้าฮาชินั้นไปรอเจ้านายของมันที่เดิมทุกวันแม้ว่าเจ้านายของมันนั้นจะไม่กลับมาแล้วเวลาผ่านไป1 ปีเมื่อเรื่องของเจ้าฮาชินั้นเป็นที่พูดถึงอย่างมากก็ได้มีนักข่าวมาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของฮาชิและเมื่อข่าวถูกตีพิมพ์ออกไปหลายๆคนก็ได้บริจาคเงินเพื่อดูแลเจ้าฮาชิโดยบริจาคให้เจ้าฮาชิผ่านทางเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟเป็นเงินสำหรับค่าอาหารของเจ้าฮาชิแล้วก็เป็นค่าดูแลรักษาพยาบาลและเมื่อเพื่อนของพระเอกที่เป็นคนญี่ปุ่นได้เห็นข่าวเขาก็ได้แวะมาเยี่ยมเจ้าฮาชิด้วยเช่นกันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปนานแล้วนานเล่าเจ้าฮาชิก็ยังมานั่งรอพระเอกอยู่ที่เดิมทุกวันไม่เคยไปไหนจนเวลาก็ได้ล่วงเลยไปนานถึง10 ปีนานจนเจ้าฮาชินั้นเริ่มแก่ภรรยาของพระเอกที่ได้ย้ายบ้านออกจากเมืองนี้ไปนานแล้วก็ได้กลับมาเยี่ยมเมืองนี้อีกครั้งเธอได้ไปเยี่ยมหลุมศพของพระเอกซึ่งในวันนั้นก็เป็นวันเดียวกันที่เพื่อนคนญี่ปุ่นของพระเอกก็ได้มาเยี่ยมหลุมศพของพระเอกด้วยเหมือนกันหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นไปเยี่ยมหลุมศพของพระเอกแล้วพวกเขาก็ได้เดินผ่านสถานีรถไฟที่เจ้าฮาชินั้นยังนั่งรอพระเอกอยู่ยังรออยู่ที่เดิมแม้ว่าตัวมันนั้นจะแก่มากแล้วก็ตามเมื่อภรรยาของพระเอกนั้นได้เห็นฮาชิอีกครั้งเธอก็ได้รีบวิ่งเข้าไปคุยกับฮาชิแล้วก็ได้เข้าไปสวมกอดกับเจ้าฮาชิอีกครั้งโดยเธอก็ถึงกับต้องร้องไห้ออกมาเพราะว่าเห็นว่าเจ้าฮาชินั้นยังรอพระเอกอยู่ที่เดิมภรรยาของพระเอกนั้นก็ไม่ได้รับเจ้าฮาชิกลับไปเลี้ยงแต่ให้มันทำตามในสิ่งที่มันอยากจะทำโดยในวันที่เจ้าฮาชินั้นแก่ตัวมากแล้วเจ้าฮาชิแก่ที่นอนอยู่ใต้รถไฟก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็กลับไปรอพระเอกที่เดิมที่เดิมที่มันเคยรอเจ้านายของมันหลังจากนั้นมันก็เริ่มเห็นภาพที่มันเคยอยู่กับเจ้านายของมันวิ่งเล่นกับเจ้านายของมันไปไหนมาไหนด้วยกันภาพที่มันเคยกอดกับเจ้านายของมันในตอนที่ได้วิ่งไปหาตอนที่เจ้านายของมันกลับมาจากที่ทำงานและนั่นก็เป็นลมหายใจสุดท้ายของเจ้าฮาชิโดยเรื่องของเจ้าฮาชินี้ก็ได้เล่าจากภรรยาของพระเอกให้หลานชายของเธอฟังโดยเล่าผ่านทางรูปถ่ายที่เธอเคยถ่ายเอาไว้สมัยที่พระเอกยังมีชีวิตอยู่และหลังจากนั้นหลานของพระเอกก็ได้เอาหมาตัวเล็กมาเลี้ยงอีกเช่นกันโดยเขาก็ตั้งชื่อกับเจ้าหมาตัวนี้ว่าฮาชิเหมือนกับชื่อของหมาของคุณตาของเขาแล้วเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แต่ผมอยากจะบอกว่าฮาชินั้นเป็นหมาที่เคยมีชีวิตอยู่จริงโดยชื่อจริงๆของมันก็คือฮาจิโกะเจ้าฮาจิโกะเนี่ยเกิดเมื่อปี 1923 เกิดในประเทศญี่ปุ่น โดยมีด็อกเตอร์คนหนึ่งที่เป็นศาสตราจารย์ที่มหาลัยโตเกียวนั้นเลี้ยงไว้ และเมื่อเขาเสียชีวิตลงในปี 1925 เจ้าฮาชิโกะก็ยังได้กลับมาที่สถานีรถไฟในวันถัดมา และก็ยังได้ทำเหมือนเดิมไปอีก 9 ปี เพื่อรอคอยในวันที่มันจะได้เจอกับเจ้านายของมันอีกครั้ง เจ้าฮาจิโกะตายในเดือนมีนาคม ปี 1934 และปัจจุบันยังสามารถไปดูรูปปั้นจริงๆของเจ้าฮาจิโกะได้ที่หน้าสถานีรถไฟชิบูย่าในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งรูปปั้นของเจ้าฮาจิโกะนี้ก็ได้ตั้งอยู่ตรงที่มันนั่งเพื่อรอคอยเจ้านายของมันกลับมานั่นเอง โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 8.1 เต็ม 10 คะแนน และได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป 64%และผมก็อยากจะแนะนำทุกคนเป็นอย่างยิ่งว่าไปหาหนังเรื่องนี้มาดูให้ได้ เพราะว่ามันเป็นหนังที่เรียกน้ำตาคนดูมาแล้วนับไม่ถ้วน และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่รักสัตว์แล้วก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง และก็อย่าลืมที่จะหาทิชชู่มาไว้ใกล้ๆตัว เพื่อที่จะได้หยิบมาซับน้ำตาของคุณได้ทุกเมื่อเมื่อกำลังดูหนังเรื่องนี้อยู่ และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน 7 ไลค์ กด subscribe และกดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกคนกันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ